สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาเล่านะคะ ประสบการณ์ ทางด้านการทำบุญแล้วว่า ให้เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะสงสัยไหมคะว่าเออการเวลาที่เราทำบุญเสร็จอะ เรากรวดน้ำ เฉพาะที่พระสงฆ์ท่าน นำสวด หรือ ว่าเราควรจะกรวดน้ำลงดินอีกครั้งดี ปูเป้มองว่าถ้าหากว่าเราทำบุญ ด้วยการที่ว่าเราว่าตามพระสงฆ์ในการสวดมนต์ เอ่อกรวดน้ำใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะมันก็คือมันก็ได้เพราะพระสงฆ์อ่ะ พาสวด แต่ปูเป้มาค้นพบว่าการกรวดน้ำลงดินนั้นมีประโยชน์ ตอนที่เป้ได้ สนทนากับ พระรูปหนึ่งนะคะ ที่วัดแถวแถวบ้านปูเป้ที่ปูเป้นับถือ ท่านก็บอกว่า เวลาเราทำความดีอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำบุญ หรือ ทำบุญกับพระสงฆ์หรือว่าเอาของไปถวายสังฆทานนะคะ เราทำดีอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นทำทานให้กับขอทาน เราเห็นขอทานนั่งแขนขาขาดแล้วน่าสงสารเลยให้เงินไป อันเนี้ยเราก็ไปกรวดน้ำ แล้วเราก็บอกว่าเราทำความดีอะไรในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นการให้เงินพ่อแม่ใช้แล้วก็กรวดน้ำได้เหมือนกันค่ะ ยิ่งถ้าเราไปทำบุญนะ เรายิ่งจะต้องกรวดน้ำในตอนนั้นในวันนั้นนะคะ เพื่ออุทิศบุญกุศลนั้นน่ะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ท่านได้บอกว่าถ้าหากว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งตายโหงอะค่ะ จะต้อง ใช้ญาณหรือนั่งสมาธิในการกรวดน้ำแผ่บุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่สำหรับวิญญาณที่ตายแบบธรรมดาก็ กรวดน้ำแบบแบบทำแบบกรวดน้ำอะค่ะลงดินนะคะ แต่ปูเป้มีทริคอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าให้เพื่อนๆนั้นน่ะ ยอมเหนื่อยนิดนึง เดินไปหาต้นไม้ใหญ่ๆอะค่ะ ที่มีรากแก้วนะคะ ลงดินแล้วอะ ต้นนั้นจะมี ลูกเทวาอาศัยอยู่ เราก็บอก เทวดา ที่อยู่ในต้นไม้ตรงนั้นนะคะ และพระแม่ธรณีนะคะ ขึ้นมาเป็นสักขีพยานสักนิดนึงนะคะ ว่าเรานั้นน่ะ ได้ทำการหยาดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศล เพื่อจะให้ท่านนั้น ให้เทวดาและก็พระแม่ธรณีนั้นนะคะ นำส่งบุญ ที่เราทำเนี้ย ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือคนหรือญาติสนิทมิตรสหายที่เราต้องการ ให้เขาได้รับบุญนั้นน่ะ ได้รับบุญได้เร็วขึ้น ไม่มีอะไรมาขัดขวางนั่นเองนะคะ เมื่อปูเป้ทดสอบและลองทำดูหลังจากที่พระสงฆ์รูปนั้นนะคะ ได้แนะนำปูเป้นั้นอะ ความดีทั้งหลายทั้งแหล่หรือสิ่งดีๆทั้งหลายนะคะ ก็หลั่งไหลเข้ามาหาปูเป้นะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ ทำอะไรก็จะไม่มีอุปสรรคนะคะ เราก็จะพบแต่กัลยาณมิตรที่ดี อ้อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป้อยากจะแนะนำก็คือ เวลาที่เราทำบุญเสร็จน่ะ ให้เราอ่ะตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งเลยนะคะ อธิษฐานไปเลยค่ะ ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะคะ อธิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นให้เราได้พบคนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ เอ่อ ให้มีหนี้สินที่มีอยู่นั้นน่ะ หมดลง พบกัลยาณมิตรที่ดีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อธิษฐานไปเลยค่ะเพื่อนๆนะ เป้ทดสอบแล้วแล้วทดลองดูแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะคะ ปูเป้ก็เลยมาอัดคลิปบอกเพื่อนๆเพื่อเป็นทานนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ปูเป้นะคะ แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่เพื่อนเพื่อนๆอยากจะแนะนำเขานะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ